สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ออร่ามากเวอร์
อะไรนะ
ออร่ามากเวอร์
สวัสดีครับ
<laughs>
ยี่สิบ
<coughs>
นี่ อ่ะพูดถึงงานวันนี้หน่อยได้มาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ก็ดีใจมาก ๆ ครับที่มีโอกาสได้มาร่วมงาน เพราะว่าน้องโฟร์ทเป็น
ใช่แล้วครับผม
Friend of CeraVe ใช่ไหมแล้วแบบเขาเรียกว่าไงเหมือนมีโอกาสได้นั่งดูโฟร์ทแบบติดขอบเวทีใช่ครับ
<laughs>
ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก ๆ ครับ ส่วนตัวก็ใช้ CeraVe อยู่แล้วครับ
แล้วเล้ง
ครับผมก็ดีใจครับผมที่แบบได้มาเชียร์น้องๆแล้วก็แบบมาร่วมกิจกรรมดีๆที่แบบกิจกรรมกิจกรรมหลากหลายอะไรอย่างงี้ครับผมก็เพราะ CeraVe ก็เป็นแบบของที่เราแบบใช้อยู่ทุกวันอะไรอย่างงี้ครับผมก็แบบดีใจที่แบบได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับ
อย่างสองคนมีอาการแบบแพ้บ้างไหม
ไม่แพ้ครับของผมไม่แพ้ครับ
ไม่มีไม่มี
ใช่ครับ
ครับผม
ไม่หมายถึงว่า
ผมแพ้ยากครับ
อะไรนะ
อืม
ผมแพ้ยาก
ไม่ยากอ๋อ
อ่า
แต่พอได้ผลิตภัณฑ์ดีๆไปมันก็ช่วยบำรุง
ใช่ครับผม
ครับผมใช่ครับ <laughs> แซวนะแซวแซว
อ่ะฝากเนาะฝากฝากงานวันนี้หน่อยยังมีกิจกรรมอีกหลายหลายวัน
ครับ ใช่มีกิจกรรมอีก ถ้าวันนี้ก็คือวันที่หนึ่งยังมีกิจกรรมอีกสองวันก็จะมี
ครับผม ใช่แล้ว
ศิลปินมากมายเลยนะครับ ทั้งในค่ายแล้วก็นอกค่ายเลยนะครับ ฝากมาด้วยนะครับที่อ่าพาร์คพารากอนนะครับผม
ใช่ครับผม ก็ยังไงก็มากันเยอะๆนะครับผมก็แบบมี มีกิจกรรมมากมายแล้วก็แบบโหมีเขาเรียกว่าอะไรอะ หอพิเศษ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
กล่องเหรอกล่องจูมกล่องจูมชินจัง
กองกองจูมกองจูมแล้วก็แบบว่าผลิตภัณฑ์ดีๆมากมายของ CeraVe ก็แบบฝากมาติดตามของ CeraVe ด้วยครับ
อ่ารู้สึกว่าสองคนนี้ฮอตเนาะ
ครับ
ฮอตไหมคะช่วงนี้ฮอตรู้สึกว่าตัวเองฮอตไหม
อากาศค่อนข้างร้อนครับ
อ๋ออากาศร้อน
ครับ
ใช่ครับ
ร้อนจริงเปล่าเห็นเดี๋ยวนี้รู้สึกแบบมีฟงปกกระดงกระดุม
อะไรนะครับ
อ่า
ไม่คิดจะแบ่งให้คนอื่นดูเลยเหรอ
หนาวจังเลย
หนาวเหรอคะลูกหนาวเหรอ
หนาวจังเลย
หนาวเหรอ
หนาวจังเลย
เออเป็นไงบ้างซีรีส์ตอนนี้เนาะกำลังแบบเข้มข้นเลย
ครับ ตอนนี้ก็คืนนี้แล้วครับ ตอนเก้า
ครับผม
ครับผมก็เหลืออีกแค่
ใช่แล้ว
เก้า สิบ สี่ตอนเท่านั้นครับ
สี่ตอน
เป็นไงทะเลาะบ้างดีกันบ้างตามง้อบ้าง
เป็นไงเป็นไง
ยังไงดีล่ะสำหรับคู่นี้
<laughs> เป็น เป็นยังไงแล้วก็ ก็คือล่าสุดก็คือดู อี พี แปดไปก็คือแบบโหอารมณ์แบบสวิงมากแล้วก็แบบ ฝากติดตามทุกคนทุกคนฝากทุกคนติดตามครับผมเพราะว่าหลังจาก อี พี แปดไปก็จะแบบ ก็จะมีหลากหลายรสชาติเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ครับ
คนขี้หึงเหรอคะ
อะไรนะครับ
เป็นคนขี้หึงเหรอคะ
ก็มีบ้างมีบ้างต้องรอดูต้องรอดูอะไรนะครับ
เออ ในซีรีส์
มั้ง
เป็นไงบ้างพอ
อ้อเหรอ อ้อเหรออ้อเหรอ
พอแต่ละคนอยู่ในตัวละครในซีรีส์เขาเรียกนะเสน่ห์ของตัวละครที่เราได้ได้อยู่กับเขาอ่ะเป็นยังไงบ้างรีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
<laughs> อือฮึ
ผมว่าก็อย่างอย่างตัวละครผมมันก็มีเสน่ห์ตรงที่ว่าเป็นคนใจเย็นครับ แล้วก็เป็นคนที่มีความแบบ caring อะไรเงี้ย เหมือนจะแข็งแต่ไม่แข็งอันนี้ผมว่าเป็นเสน่ห์มากๆเลยของตัวละครมิน
อืม ของผมก็ตัวละครของผมก็จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะแบบซนแล้วก็แบบตอนตอนเล่นก็คือแบบดีไซน์อะไรได้หลายๆอย่างมากๆก็เลยแบบเออสนุกกับการเล่นทุกครั้งที่แบบได้เล่นเป็นคิวอะไรครับผมที่ได้คู่กับมินอะไรอย่างนี้
คนไหมคะคนจริ ไหมคะ
ไม่ครับ
ซนไหมไม่เลยเหรอ
ไม่ครับ
ไม่น่าเชื่อ
<laughs>
ไม่
เออแต่มันเดินทางมาเรื่อยๆเลยได้อ่านคอมเมนต์จากแฟนๆไหมว่า
ใช่ครับ
อ่ะอ่านตลอดเลยครับผม
เป็นไงบ้างมีคอมเมนต์ไหน
ก็ก็ดีครับผมแบบว่าแฟนๆก็ชอบแล้วก็แบบเหมือน support ตัวทั้งเรื่องนี้แล้วก็ตัวละครทุกๆตัวอะไรเงี้ยผมก็แบบขอบคุณมากๆเลยที่ชอบซีรีส์เรื่องนี้ของพวกเราครับผม
เราไปตามติดอ่านคอมเมนต์แบบมากแค่ไหน
อ่านเยอะครับอ่านเยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมากครับ
เป็นยังไงบ้างแต่ละอย่างมันเป็นยังไงบ้าง
ก็ได้เห็นคอมเมนต์ในหลาย ๆ รูปแบบได้เห็นแบบเอ่อเขาเรียกว่ายังไงดีผมรู้สึกว่าเหมือนคนดูเขาเดินทางไปกับเรา เดินทางไปกับตัวละครนี่คือสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราในฐานะนักแสดงเรา
ครับ
happy เพราะว่าเราเราถ่ายทอดมันออกมา เราก็อยากให้คนเอาใจช่วยเชียร์กับชีวิตของตัวละครเนี่ยครับแล้วก็เดินทางไปด้วยกัน
เหนื่อยไหมคะกับซีรีส์เรื่องนี้เห็นมันมีทั้งวิ่งมีทั้งขับรถมีทั้งสู้มีเป็นซอมบี้โอ้โหหลากหลายมากกับซีรีส์เรื่องนี้
อ่า เหนื่อยแต่ว่าสนุกมากครับที่แบบได้เล่นแบบเป็นเป็นหลายๆบทบาทเพราะว่าแบบในเรื่องก็คือมินเขาเป็นแบบเป็นสตันท์แมนเราก็เลยแบบเอออาจจะได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่แบบแปลกใหม่สำหรับตัวคิวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบเหมือนการแบบออกจาก comfort zone ของตัวคิวที่แบบอ่ะวันๆก็คือแบบเหมือนอยู่ในโลกของตัวเองแต่ว่าแบบพอมินได้พาออกมาเราก็เลยแบบเหมือนได้ทำอะไรที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่ะถ้าให้จัดอันดับสามอย่างที่ชอบที่ได้เล่นละครเรื่องนี้คืออะไร
ครับ สามอย่างที่ชอบที่ได้เล่นเรื่องนี้หรออ๋อเอาผมได้ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วกันหนึ่งครับ
อืม
ผมได้ได้ได้เล่นมีความแบบอ่อนโยน
อ
มันทำให้ตัวตนเราอ่ะมันนุ่มลงเบาๆขึ้นเลยแต่ว่าหนักแน่น
ืม
นี่
อีกอย่างหนึ่งก็คงแบบได้ทำงานกับเล้ง
อ่า
อ่ะลองเลยอ่ะลูก
ของผมเหรอครับก็ที่หมายถึงว่าคำถามสามอย่างที่ชอบมากที่สุดในการได้เล่นเล่นเล่นเรื่องนี้ใช่ไหมครับก็อย่างแรกเลยก็น่าจะเป็นตัวละครคิวที่มันค่อนข้างที่จะแบบซับซ้อนมากแล้วก็แบบหลากหลายอารมณ์สุดๆอะไรเงี้ยผมก็แบบเออสนุกทุกๆครั้งที่ได้เข้าใจอารมณ์ของตัวคิวแล้วก็เข้าใจของแบบว่าตัวละครตัวนี้มากๆอะไรเงี้ยครับอย่างที่สองเหรอน่าจะเป็นเกี่ยวกับโรคโรค panic ที่แบบเราต้องเรียนรู้แล้วก็เหมือน work กับมันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยทำให้เราแบบเหมือนเข้าใจคนที่เป็นโรคนี้มากขึ้นแล้วก็แบบแล้วก็ express express มันออกมาในแบบรูปแบบที่เราแบบดีไซน์เอาไว้อย่างสุดท้ายก็
นี่
คงไม่ได้เล่นกับเขาก็
เออแต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเริ่มเออเขาเรียกกันนะไม่ละเมอใช่ไหมคะเพราะว่ามีคนคอย
<laughs> ก็
คอยดูแลละ
น้อยลงน้อยลงเรื่อย
อย่างที่บอกว่า
ครับ
ต่างคนต่างดีใจที่ได้เป็น partner กันและกันเป็นยังไงคะกำลังใจ
ก็ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันมาครับเป็นเพื่อนกันมาสิบปีแล้วสิบกว่าปีแล้วรู้จักกันตั้งแต่เด็กๆพอวันหนึ่งโตขึ้นมามันเหมือนว่ามันเป็น destiny ที่เราแบบได้ย้อนกลับมาทำงานกับเพื่อนที่เราเห็นสิบปีก่อนเป็น
ๆ <laughs> ครับ
look หนึ่งวันนี้ในอีก look หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือสิ่งที่ที่ wow นะมันหายากนะการที่แบบได้วนมาเจอใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ของผมสิ่งที่แบบว่าประทับใจที่จะทำงานร่วมกันก็คือแบบว่าเหมือนได้ทำเหมือนที่โอมพูดนะครับที่ได้ทำงานกับเพื่อนในแบบเหมือนได้อยู่ในพื้นที่ที่แบบเรา สบายใจมากๆ แล้วก็แบบกล้าที่จะทำอะไรหลาย ๆ อย่าง กล้าที่จะลอง acting ต่างๆ กล้าที่จะแบบลองเป็นอันนู้นอันนี้อันเนี้ยครับผมก็คือแบบโอมก็คือแบบเหมือนให้พื้นที่เราในการทดลองอะไรเยอะมากๆครับผมก็แบบเป็นสิ่งที่ประทับใจของการได้เล่นกับโอมครั้งนี้เลย
หลายๆคนอยากรู้ว่าอยากมันมีซีน love scene ให้ได้ฟินกันอีกไหม
ยังฟินไม่พอครับ อยากอยากได้อะไรอีกอ่ะ
<laughs> อื
เออโห
อยากได้อะไรอีกอ่ะอยากได้ก็รอดูคืนนี้ดิ
ม
เออ
อ่า
แสดงว่ามี
ก็รอดู
เออ
<laughs>
ฝากซีรีส์หน่อยฝาก
ครับผมฝากด้วยนะครับ Kidnap รับจ้างรักนะครับผมก็
ครับผม
คืนนี้นะครับ อี พี เก้า แล้วนะครับสองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ rerun ครับผม Netflix ครับเวลาสามทุ่มครึ่งครับ
ครับผม
ขอถามหนึ่งเรื่อง
ได้เลยครับ
โอคาวเห็นช่วงนี้ขับรถกับ
ครับ
the แก๊งเห็นมีต้าอู่กับพาเวล
ครับผมใช่
เออเป็นยังไงบ้างเป็นแก๊งเลยไหม
เป็นแก๊งเลยไหมคือผมกับพี่พาเวลอะไปด้วยกันบ่อยอยากรู้ไหมว่าพี่ตาอู่มาไง
อ่าเล่าซีเรา
คือตอนนั้นไปงานหน้าตลาด
อ่า
แล้วอยู่ๆพี่ตาอู่เดินมา
อืม
เดินแบบไม่รู้จักกันเลยนะไม่เคยคุยกันเลยนะเดินมา
อ่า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 
ไปขี่รถอะชวนมาดิ
เอ้ย
จริงเหรอ
ใช่คือเหมือนพี่พี่เขาชอบรถผมก็เลยไปนั่งดูไอจี
อืม
แล้วก็เอ้ยเออพี่เขาชอบรถนี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดไว้ในใจว่าวันหนึ่งอะถ้ามีโอกาสจะทักไปชวนเขา
อืม
แล้วล่าสุดพี่พาเวลเขาอยากอยากออกไปขี่พอดี
อืม
ก็เลยทักไปหาพี่ตาอู่ว่า พี่ครับไปไหมครับไปด้วยกันไหมครับอะไรเงี้ยพี่เขาก็ไป
เออก็เป็นแก๊งสามล้อ
ว่างกันพอดีสามคันเลยครับ
อ่า
อะไรนะครับ
มีชื่อแก๊งไหม
ชื่อแก๊งเหรอ ยังไม่รู้เป็น trio ไปก่อนแล้วกันอ่า
เราเราชอบเรื่องรถแค่ไหนที่มีภาพที่แบบเราลงสนามอะไรเงี้ยเราเราถึงขั้นแข่งไหม
ล่าสุดไปงาน MotoGP มาไปกับช้างมาก็นั่นแหละครับเป็นงานที่ผม happy ที่สุดงานหนึ่งในชีวิตเลยอ่ะ
เราเราเรา
ใช่
อืม
ลงแข่งไหม
คิดว่าจะ
ชอบแค่ไหนถึงขั้นที่เราต้องไปหัดไหมหัดขับหัดขับใน
ชอบมากครับ
part ของการแข่งขันหรือเปล่า
ต้องไปลองขี่สนามบุรีรัมย์แล้วครับแบบต้องไปลองจริงๆละ
อืม
เร็วๆนี้ครับรอดู
ฮ่า
เล้งสนใจแล้ว
อันนะครับ
ต้องแบบเคยไปดูเขามาเหมือนกัน
ใช่ ก็คือชอบครับแต่ว่าตัวเราก็คือแบบไม่ค่อยกล้าขอเป็นกองเชียร์ดีกว่าอะไรอย่างงี้
เราเคยขึ้นที่เขาขับ
<laughs> ยังไม่เคยขึ้นเลยเหมือนนะครับแค่แค่ได้ลองแบบ
ลอง
ซ้อนได้ซ้อน
ลองลองปะล่ะ
แล้วลอง
ลองลองปะล่ะ
สักหน่อยวะล่ะนี่
ลองปะล่ะ
<laughs> ได้ดิ
แต่ตอนซ้อมต้องกอดแน่นๆนะจ๊ะ
นี่อยู่แล้ว
เฮ้ย โยกโยกตามด้วยนะ
ยังยังยังไงยังมันเป็นประมาณไหน
เอ้า ไม่ใช่โยกตามด้วยหมายถึงว่าถ้าสมมติเวลาเราโยกซ้ายอ่ะ
<laughs> อ่า
เออ
นั่งหลังแข็งไม่ได้นะมันไปด้วยกันเลยนะ
อ่า ได้
ต้องโยกซ้ายไปด้วยกันถ้าขวาก็โยกขวาไปด้วยกันอ่า
ต้องสอนผมก่อนนะถ้าอย่างนั้น
อ่าโอเคสอนโยกเงี้ย
แสดงว่าต้องกอดเอวไงถ้าไม่กอดเอวมันจะแบบเออ
<laughs> อ่า
อ่าใช่ใช่
กูจะกูกูจะพาเขาล้มมาสิประเด็นถ้าไปกอดเอวเขาแล้วแบบเทลงไป
โอเค ไม่แน่เขาอาจจะมีกำลังใจในการขับมากขึ้น
เป็นไปได้ครับต้องลองดู
อ่า
เอออ่ะโอเคขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณนะคัรับผมขอบคุณครับ
บ